คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม FC แฟนช่องนะครับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ตอนแรก ว่าจะบ่เฮ็ดสูตรแล้วเนาะครับเนาะเพราะว่า แต่ก่อนนี้เฮ็ดมาก็ เข้าแน่หลุดแน่นะครับ สูตรของทิดแก่นเองนะครับ แล้วก็ เลขวิ่งนี่ บ่เคยหลุดนะครับ แต่งวดที่ผ่านมานะครับหลุดทั้งเลขวิ่งทั้งเลขจับคู่นะครับ คือบ่เข้าเลยนะครับ ในงวดที่แล้วก็เลยว่า สิบ่เฮ็ดเนาะครับเนาะแต่ว่าก็มี FC เพิ่นบอกว่าให้เฮ็ดให้อีกแน่นะครับ โดยเฉพาะเลขวิ่งนี่เพิ่งจะหลุดงวดแรกนะครับเข้าติดต่อกันมา 7-8 งวดนะครับ งวดที่ผ่านมาหลุดนะครับ หลุดทั้งจับคู่ทั้ง ตัววิ่งนะครับแต่ว่าเพิ่นก็บอกว่า อย่างน้อยๆก็เฮ็ดเป็นแนวทางเนาะครับเนาะถึงมันจะเข้าจะหลุดมันก็เป็น ตามสูตรนะครับ ตามสูตร แต่ว่างวดนี้ก็เฮ็ดได้คือเก่านะครับเฮ็ดได้คือเก่าก็ตัดสินใจอยู่ มื้อสองมื้อนะครับ ปกติแล้วนี่จะเฮ็ดให้เลยนะครับ หลังจากหวยออกก็ประมาณ บ่เกิน2มื้อนะครับ แต่อันนี้ก็ล่วงเลยมามื้อนี้วันที่5แล้วนะครับ วันที่5มื้อที่ถ่ายทำนะครับ ทำคลิปนี้นะครับให้กับ FC แฟนช่องนะครับ ครับจังใดก็ดีนะครับ ถ้ามักถ้าชอบก็จังค่อยเอาไปเด้อครับเด้อเที่ยวนี้ มีตัววิ่งนะครับ แยกให้บนล่างนะครับ ตัววิ่งแยกให้บนล่างแล้วก็ ตัวเลขจับคู่นะครับ เที่ยวนี้เฮ็ดออกมา บนหางเดียว ล่างหางเดียวแค่นั้นนะครับ แล้วก็วิ่งบนวิ่งล่าง อย่างละตัวแค่นั้นเองนะครับแต่ รู้สึกว่ามั่นใจนะครับ รู้สึกว่ามั่นใจในงวดนี้เพราะว่า ตัวเลขนี่แอดมินเอง ทำสูตรนี่ มันจะมีอยู่3สูตรนะครับ มีอยู่3สูตรแล้วตัวเลขนี่มัน ชนกันหลายที่สุดนะครับ คือตัวเลขมันชนกัน ก็ได้บนได้ล่างแยกให้เลยนะครับ แยกให้เลยแล้วก็ ตัววิ่งก็แยกให้บนล่างนะครับอ่ะ คลิปนี้บ่ต้องเอายาวครับเอาสั้นๆเบิ่งตัวเลขกันเลยนะครับ ครับนี่นะครับ มักชอบจังค่อยเอาเลยครับเด้อเป็นเพียงแนวทางนะครับ เป็นเพียงแนวทางก็ใส่ วิจารณญาณในการรับชมนะครับก็วิเคราะห์เอานะครับแอดมินเองก็บ่ฮู้ว่ามันจะออกหรือบ่ออก แต่มีความรู้สึกว่ามั่นใจนะครับ มั่นใจในงวดนี้นะครับ งวดวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2565 นี้นะครับ ครับถ้ามักถ้าชอบจังค่อยเอาไปลงทุนเลยครับเด้อถ้าบ่มักบ่ชอบก็ เบิ่งแล้วก็ผ่านๆไปเนาะครับเนาะ เป็นเลขสูตรนะครับ ซึ่งก็ บ่ต้องลงทุนหลายนะครับถ้าเอาไปเป็นแนวทางก็บ่ต้องลงทุนหลายนะครับบนมีตัวเดียวหางเดียว12ไปกลับนำเด้อพี่น้อง กันไว้เพราะว่าเลขมีแค่นี้นะครับ แล้วก็ล่าง04นะครับอันนี้ก็ไปกลับนำส่วนตัววิ่งนะครับวิ่งก็ มีวิ่งบน กับ2ตัวเดียวนะครับ ล่างวิ่ง4นะครับล่างวิ่ง4ครับอันนี้ก็ให้เป็นแนวทางนะครับสำหรับ FC แฟนช่องนะครับท่านที่ติดตามตัวเลขของ บ่าวอีสานทิดแก่นอยู่นะครับก็ให้เบิ่ง ซ้ำนี้นะครับตัวเลขหน่อยๆบ่ได้หลายตัวนะครับเที่ยวนี้คัดสรรมาให้เพราะว่าที่จริงแล้วตามสูตรเนี่ยมันก็ หลายตัวอยู่นะครับแต่ว่าก็คัดให้แล้ว มั่นใจว่าตัวนี้นะครับถ้าแม่นให้หลายตัวก็ สองตัวนี้จะเป็นตัวนิ่นนะครับสองตัวนี้จะเป็นตัวนิ่น พี่น้องเบิ่งใหม่อีกเทื่อนึงนะครับสำหรับ ตัวเลขนะครับ อันนี้คิดว่าจะหาลอตเตอรี่ไว้อยู่นะครับ โดยเฉพาะ04 40 1221นี่ คิดว่าจะหาไว้นะครับเนาะแต่ถ้า FC ท่านใดนะครับบ่มัก ที่ว่าแอดมิน คัดมาให้2ตัวนี้นะครับก็ให้ยึดตัววิ่งนะครับเอาตัววิ่งนี่ เอาไปรูดได้เลยนะครับเป็นตัวรูดได้เลย รูด2รูด4เลยนะครับ อันนี้บนอันนี้ล่างนะครับ อันนี้แอดมินแยกมาให้นะครับตามสูตรนะครับเฮ็ดได้จังซี่เนาะ ครับถ้าผิดถ้าถูกนั่นจังใดก็บ่ว่ากันเนาะครับเนาะก็เป็นแนวทางให้นะครับนำเสนอให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ ถ้ามักถ้าชอบจึงค่อยนำไปนะครับถ้าบ่มักบ่ชอบก็ เบิ่งแล้วก็ผ่านๆนะครับตัวเลขเป็นเลขสูตรนะครับ เฮ็ดให้เบิ่งนะครับถ้า มีโชคมีดวงร่วมกันนะครับก็ น่าจะได้โชคลาภนะครับจากตัวเลขนะครับสำหรับผู้ที่ บ่ฮู้ว่าสิซื้อตัวใดนะครับก็ดีกว่าเดานะครับดีกว่าเดานะครับดีกว่าเดาเพราะว่าอันนี้เป็นเลขสูตรนะครับเป็นเลขสูตร ถ้าสิบอกว่าเป็นสูตรเดียวก็บ่แม่นเนาะเป็น3สูตรครับมาผสมผสานใส่กันทั้งเบิด ตัวเลขนี่มันชนกันหลายที่สุดนะครับแอดมินก็เลย คัดเอาตัวนี้ออกมานะครับ แล้วก็มั่นใจว่างวดนี้น่าจะเข้านะครับน่าจะเข้า ครับผม ถ้าเบิ่ง แล้วมักก็แคปไปเบิ่งนะครับแคปไปเบิ่งหรือว่าเขียนจดไปเบิ่งนะครับใกล้ๆมือค่อยพิจารณา วิเคราะห์อีกเทื่อนึงนะครับ ที่จริงก็บ่ได้ซ่านะครับเนาะแต่ว่า ตอนแรกว่าจะบ่เฮ็ด เพราะว่ามันบ่เข้า งวดที่แล้วนะครับก็ ทั้งวิ่งทั้งจับคู่บ่เข้านะครับแต่ก่อนนั้นเลขวิ่งนี่เข้ามาตลอดอยู่นะครับมีงวดที่ผ่านมาบ่เข้านะครับก็เลย บ่อยากสิเฮ็ดเนาะครับเนาะ แต่ก็ FC หลายๆท่านนะครับเพิ่งก็บอกว่าให้เฮ็ดให้แน่นะครับเพราะว่ามันเพิ่งจะหลุดงวดเดียว เลขวิ่งเนาะ ก็งวดนี้ก็ลองใหม่เบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับเนาะ ก็เอาไปพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ ถ้าบ่ถือก็บ่ว่ากันนะครับเนาะ ถ้าถือก็ถือว่า มีโชคมีบุญวาสนารวมกันนะครับ กับตัวเลขน้อยๆนี่แหละครับบ่หลายนะครับคัดมาให้เรียบร้อยนะครับบน12ล่าง04นะครับตัววิ่ง ก็ วิ่งล่างวิ่งบน2วิ่งล่าง4นะครับมีแค่นี้นะครับ สำหรับงวดวันที่17กุมภาพันธ์2565นะครับเด้อเป็นเลขสูตรนะครับเป็นเลขสูตรบ่แม่นเลขฝันบ่แม่นเลข ไปขอตามสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับเป็นเลขสูตรครับผม ครับก็ตัวเลขก็ ให้เบิ่งชัดเจนแล้วเนาะครับเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับกับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด คนละแชร์2แชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับเด้อ แชร์ไปหลายพี่น้องก็เห็นหลายนะครับ ถ้าบ่แชร์พี่น้องก็บ่เห็นนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับท่านที่เข้ามารับชมใหม่ยังบ่ทันได้กดติดตาม เป็น FC ของบ่าวอีสานทิดแก่นนะครับก็ฝากกดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อที่สิบ่พลาด รับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับสำหรับมื้อนี้ขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีกับตัวเลขที่แอดมิน ได้นำเสนอไปนะครับขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง ตะขอช้างมงคลนะครับผมท่านใดสนใจนะครับผมอยากจะเช่าบูชาตะขอช้างมงคลนะครับผมนะครับ add ไลน์มาได้เลยนะครับเบอร์ที่แจ้งให้นะครับผมตะขอช้างมงคลนี้เด่นทางด้านเมตตามหานิยมหนุนดวงนะครับผมถ้าท่านใดสนใจนะครับผม นะครับถ้าใดดวงไม่ดีดวงตกนะครับผมอยากจะเสริมดวงเสริมบารมีนะครับผมเอาตะขอช้างมงคลไปไว้ติดตัวนะครับติดบ้านติดร้านค้าติดกระเป๋านะครับผมหนุนดวงนะครับถ้าใดดวงไม่ดีนะครับผมอยากถูกหวยรวยเบอร์นะครับผมแอดมินก็แนะนำเลยนะครับตะขอช้างมงคลบูชา399 บาทนะครับผมเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรมาให้ชัดเจนนะครับผมตะขอนี้ทำด้ามทำจากเชือกประกำนะครับผมนะครับตะขอทำด้ามมาจากเชือกประกำนะครับถ้าท่านใดสนใจก็ add ไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ